สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แนวโน้มฝนในช่วงอีก7วันข้างหน้านะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ผลในรอบที่ผ่านมาไม่เป็นไปตามคาดเท่าไหร่นักในส่วนของพายุยางินะครับที่ขึ้นฝั่ง ในส่วนของแถวเวียดนามตอนบนนะครับก็จะมีผลกระทบต่ออีสานบางส่วนในช่วงแรกแล้วก็ วัน2วันนี้ก็คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับแถวแม่ฮ่องสอนแถว พะเยาแถวน่านนะครับที่มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบในส่วนของพายุนะครับ ก็หลังจากวันนี้นะครับวันที่9แล้วก็พรุ่งนี้ วันที่9นี้พายุก็อ่อนกำลังลงนะครับจากไต้ฝุ่นเป็นโซนร้อนจากโซนร้อนเป็น depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับก็น่าจะ สลายตัวไปในที่สุดนะครับซึ่งก็ ลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้ ก็จะเป็นอิทธิพลของในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าดูลักษณะของพายุยางิล่าสุดก็คือ ในวันนี้ก็ มี จุดศูนย์กลางอยู่ที่เวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็น่าจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆก็ลักษณะพายุในวันนี้นะครับวันนี้ก็ส่งผลกระทบในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลฝนนะครับหลังจากที่หมดในส่วนของอิทธิพลพายุตรงนี้แล้วนะครับ ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงครับที่พัดปกคลุมในขณะเดียวกันก็จะมีร่องมรสุม เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านนะครับในส่วนของประเทศไทยแล้วก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมในโซนภาคอีสานนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลฝนในช่วง7วันข้างหน้ากันนะครับพื้นที่ไหนมีฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับดูจากโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำไว้นะครับ ก็ช่วงแรกก็คือวันนี้นะครับวันที่9กันยายนโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับยังได้รับ <coughs> ขออภัยนะครับ ภาคเหนือตอนบนยังได้รับอิทธิพลของในส่วนของพายุยางินะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่นะครับอุตรดิตถ์ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับตรงจุดนี้ในโซนทางด้านภาคเหนือ แล้วก็ทางด้านจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยบางส่วนด้วย ในขณะเดียวกันโซนอีสานก็จะเป็นอีสานตอนบนนะครับจังหวัด หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม เลยแล้วก็อุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานฝั่งตะวันออกมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีนะครับก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ในขณะเดียวกันภาคกลางต่อเนื่องยังภาคเหนือนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้ ในขณะเดียวกันโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับ ฝนจะลดลงฝั่งอ่าวไทยส่วนฝั่งอันดามันนะครับยังคงมีการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับฝั่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้ ตามการคาดการณ์วันนี้นะครับวันที่9นะครับ ก็ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ใช้ข้อมูลอ้างอิงจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็พอมาดูในช่วงวันที่10นะครับพรุ่งนี้ยังคงเป็นอิทธิพลของ พายุอยู่นะครับในโซนทางด้านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตาก ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็อีสานยังคงเป็นอีสานตอนบนนะครับโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็โซนทางด้านอุดรธานี กาฬสินธุ์ด้วยนะครับ แล้วก็อีสานฝั่งตะวันออกนะครับจังหวัด มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ภาคกลางต่อเนื่อง ภาคเหนือนะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากและก็กาญจนบุรีราชบุรีนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน ทางด้านตะวันออกนครนายกฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมีเพชรบุรีแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ10 กันยานะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่11นะครับวันที่11การกระจายตัวของฝนก็จะเยอะขึ้นนะครับก็จะมีในเรื่องของร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าดูโมเดลวันที่11นะฝนเยอะพอสมควรภาคเหนือครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางนะครับ พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ กำแพงเพชรนะครับพิจิตรเหนือตอนล่างกลางตอนบนส่วนอีสานนี่วันที่10นี่การกระจายวันที่11การกระจายตัวของฝนเยอะนะครับครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนบน เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอีสานตอนกลางขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์อำนาจเจริญนะครับ ยโสธร แล้วก็อีสานทางด้านตะวันออก อำนาจเจริญยโสธรอุบลนะครับอีสานใต้อุบลศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ทางด้าน ภาคตะวันออกนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับส่วนภาคใต้เน้นทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตรงนี้โมเดลวันที่11กันยายนนะครับวันที่11กันยายนพอวันที่12นะครับจะมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มปรากฏตัวขึ้นตรงนี้นะครับหย่อมตัวนี้ก็เคลื่อนตัวเข้าใกล้โซนอีสานทำให้อีสานฝั่งตะวันออกมีฝนตกเยอะนะครับในช่วงวันที่12นี่นะครับ อีสานฝั่งตะวันออกไม่ว่าจะเป็น จังหวัด สกลนครนะครับนครพนมบึงกาฬ มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับ ยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาคกลาง ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับทางด้านตะวันออกจะเป็นชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ส่วนภาคเหนือก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับด้านบนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้จะเป็นด้านบนนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร แล้วก็ฝั่งตะวันตกระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตรงนี้โมเดลช่วงวันที่12กันยายนนะครับ พอช่วงวันที่13นะครับอีสานเตรียมรับฝนชุดใหญ่เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะเข้าปกคลุมในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับอีสานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครหนองบัวลำพูนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่น ชัยภูมินะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับโซนนี้เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักนะครับวันที่13อิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมแล้วก็ตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเหนือลงมาถึงภาคกลางนะครับตั้งแต่ เพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักส่วนภาคใต้ ฝั่งอันดามันนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็พอช่วงวันที่14นะครับฝนก็หนักมากขึ้นนะครับ ครอบคลุมในส่วนของอีสานแล้วก็ต่อเนื่องมายังทางด้านภาคกลางทั้งหมดนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมนะครับ อีสานทั้งหมดนะครับอีสานทั้งหมดเตรียมรับมือนะครับ ไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคาม ขอนแก่นนะครับชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ทั้งหมด แล้วก็ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับรวมทั้งระยองฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกนะครับภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรีลพบุรีขึ้นไปด้านบนเพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ทางด้าน ภาคใต้นะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ นี่คือโมเดลวันที่14นะครับโอกาสฝนตกหนักเยอะนะครับในช่วงวันที่14ก็เฝ้าระวังนะครับ13 14นี่เยอะนะครับ พอวันที่15หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมใจกลางของอีสานนะครับทำให้อีสานยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเตรียมรับมือแล้วก็วันนี้ฝนกระจายตัวได้เยอะนะครับ โซนทางด้านภาคเหนือทั้งหมดมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็อีสานทั้งหมดนะครับแล้วก็ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ก็เน้นเป็นทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ นี่คือโมเดลช่วงวันที่15กันยายนนะครับ วันที่16หย่อมเคลื่อนตัวมาทางด้านภาคกลางมากขึ้นนะครับก็ยังคงส่งผลทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในหลายพื้นที่ก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากภาคใต้ก็เริ่มมีฝนเข้ามาเยอะนะครับ รวมทั้งทางด้านภาคตะวันออกนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับแล้วก็นี่วันที่17ภาคกลางนี่โดนเต็มๆนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ